สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกับบอมแมนแนว Channel ครับ วันนี้ผมรื้อห้องรื้อท่อไอดีนะครับ ก็ที่แรกก็ตัวเองก็สงสัยครับ อยากรื้อดูนะฮะว่ามันจะสกปรกมากขนาดไหน เพราะว่าผมไม่ได้เอาสายระบายออกนะครับ ก็เอาออกตอน เจ็ดพัน กว่าโลแล้ว แปดพัน โลแล้ว ก็ตอนเอาออกมาครับ เจอแจ็คพอตครับ ให้ดูครับ เห็นอะไรดำๆไหม นี่ครับ นั่นแหละครับ ดำๆนั่นแหละ นี่ครับ ผมแกะออกมาครับ เนี่ย มันเป็นเหมือนคราบจาระบีแบบดำๆเลยครับ เป็นคราบแล้วเยอะมากด้วยนะ แต่มันไม่ถึงกับอุดตันนะครับ มันไม่ได้ถึงกับตันนะ แต่ไม่รู้ว่าข้างในมันจะขนาดไหนอีกอะไร อันนี้มันเป็นแค่ข้างหน้าปากทางนะครับ ลมบูทอาจจะแรง ทำให้มัน เอ่อ อาจจะมีเขม่าหรือเศษไม่เยอะนะครับ แต่ข้างในอาจจะเยอะอยู่นะครับ ว่าผมนี่เซ็งเลย เดี๋ยวก็รื้อห้องเลยท่อไอดีมา นี่ครับ ดูท่อไอดี ยังเยิ้มอ่ะ นี่ขนาดว่าผมถอดไปสามสี่พันโลนะ ยังเป็นคราบเยิ้มอยู่เลยครับ ยังเป็นคราบเยิ้มอยู่เลย ล้วงให้ดู มันเลยอ่ะ มันเป็นน้ำมันเลยอ่ะ เนี่ยดู อือหือ นี่นะครับ ก็เป็นตัดสินใจดูแล้วกันว่ารถใครที่ออกมาอยากอุด อี จี อาร์ เอาสายระบายออกไหมครับ นี่ขนาดผมอุด อี จี อาร์ นะ เราอุดเราก็ได้อุดแต่ควันนะครับ แต่ไอระบายอะไรยังปล่อยเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ก็แนะนำให้ทำทั้งสองอย่างนะครับ ก็รู้สึกเสียใจมากนะครับ ดูครับ ดำปีเลยครับผม อือหือ พระเจ้า สงสัยต้องหาร้านล้างแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ฝากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าสายระบายไม่ได้ปล่อยทิ้งนะครับ มันเป็นแบบไหนนะครับ ดูเยิ้มเป็นคราบน้ำมันเลยครับ นี่ด้านใน ยิ่งหน้าฝั่งหน้าเทอร์โบนี่เยอะกว่านี้ ถ้าไม่ได้เช็ดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ผมเช็ดไปแล้ว โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ